สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใส่สร้อยข้อมือง่าย ๆนะครับ เวลาเราใส่สร้อยข้อมือนะครับ ถ้าเกิดว่า ขนาดมันพอดีข้อมือของเรานะครับ เราก็ จะนำสร้อยใส่ห่วงยากนะครับ เนี่ยนะครับ ปัญหานะครับ เวลาเราจะใส่นะครับ ก็จะหลุดตลอดเลยครับ แบบนี้ครับ เนี่ยครับ วิธีการใส่ก็ง่าย ๆครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หาด้ายมา1เส้นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลวดงอแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น คลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับหนีบกระดาษก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองด้วยวิธี ใช้ด้ายก่อนนะครับ วิธีการก็จะ ให้ท่านผู้ชมนะครับนำด้ายนะครับ มาร้อยเข้าไปในตัวห่วงแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ จับมาใส่ข้อแขนของเราครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ นำนิ้วชี้นะครับ กดด้ายไว้แบบนี้ครับ เนี่ยครับ แค่นี้นะครับ ห่วงของเราก็ จะใส่ได้แบบง่าย ๆแล้วนะครับเนี่ยครับ ไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ นี่เลยเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ เดี๋ยวมาดูถ้าใช้ลวดกันบ้างนะครับ จะทำอย่างไร ใช้ลวดครับก็เหมือนเดิมครับคล้องเข้าไปที่ตัวห่วงนะครับ คล้องไปเลยแบบนี้ครับ นำมาใส่ข้อมือของเราครับ เราก็ จับไว้ครับแบบนี้ แล้วก็ นำมาใส่ได้แบบง่าย ๆ แล้วเห็นไหมครับ นี่ ง่ายๆครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวช่วยนะครับ เราจะดึงมาใส่เนี่ยก็จะ เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ก็จะหลุดข้อมือของเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นวิธีการใส่สร้อยข้อมือง่าย ๆนะครับ โดยที่หลายๆ คนคาดไม่ถึงนะครับ ว่ามีวิธีที่ใส่ง่าย ๆ ขนาดนี้เลยนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็คนละ1แชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หลวงพ่อรวยครับ